จุดเริ่มต้นเป็นแบบนี้คือสั้นๆเลยคือด้วยตัวเองเนี่ยก่อนหน้าที่ทำธุรกิจอะฮะเราทำงานเป็นเกี่ยวกับ Business Consult ถูกไหมเป็นที่ปรึกษาวางแผนกลยุทธ์การขายและการตลาดโดยไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลย เพราะถ้าเราเชื่อเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะไม่ต้องจ่ายเงินซื้อโฆษณา เราจะไม่ต้องจ่ายเงินทำ PR เราเอาเงินเนี่ยไปปล่อยปลาให้หมดถูกไหมเราซื้อโฆษณาสมมติปีละ100 ล้านปล่อยปลาแค่100,000ก็น่าจะโอเคแล้วไม่ต้องทำการตลาดอะไรเลยเพราะเขาบอกปล่อยปลาแล้วปลดหนี้ได้
เออ
ดังนั้นเราไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้เพราะมันไม่ make sense ในฐานะในการทำงานจนวันหนึ่งที่เรามาเจ๊งกับธุรกิจเราล้มเหลวคือเราทำให้คนอื่นประสบความสำเร็จเราทำให้พี่เอกกี้รวยทำให้พี่ธัญญารวยแต่ตัวเองกลับกลายเจ๊งอ่ะ
โอ้
ไม่เกิดอะไรขึ้นจนมีผู้ใหญ่บอกเป็นหนึ่งลองเช็คดวงนะเราบอกต้องถึงเวลาฉันเช็คแล้วเหรอสาเหตุฉันไม่ได้โทษหมอดูหรือทุกคนที่มาดูฉันไม่ดีฉันโทษตัวฉันเอง ฉันอาจจะดวงแย่มากแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้ฉันไม่โทษทุกคนฉันโทษตัวฉันเองเลยตัดสินใจไปศึกษาเรื่องนี้เองเพราะด้วยความเจ็บใจไงว่าเอ๊ะสรุปสุดท้ายฉันโดนอะไรเหรอทำไมฉันโง่ขนาดที่ฉันไม่สามารถพลิกชีวิตกลับมาเองได้เหรอทั้งที่ฉันสามารถไปแก้เกมการตลาดแก้เกม Product แก้เกมทุกอย่างได้หมดแต่ตัวเองทำไมแก้ไม่ได้อ่ะก็เลยกลับไปศึกษาเรื่องนี้ จนศึกษามาเรียบร้อยเสร็จสรรพจนรู้ว่าศาสตร์ที่เราเรียนรู้มาศาสตร์จริงๆมีพุทธคุณเพียง 5% เท่านั้นอีก 95% คือมานะตนดังนั้นใน 5% เนี่ยเราจะต้องปรับยังไงก็ตามให้มันดีที่สุดคนเราเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงด้วยนี่คือสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราเป็นวันนี้